สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ พี่อูนะคะจะมารีวิว กระถาง แอร์พอท นะคะ นี่นะคะ พี่อูเคยทำไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นล็อตใหม่ที่เข้ามานะคะ ก็พยายามอัปเดต อัปเกรดนะคะ ให้มันแข็งแรงแล้วก็ทนทานขึ้น วัสดุก็เกรดดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวพี่อูจะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็น แอร์พอท รุ่นใหม่นะคะที่มานะคะ ก็จะเห็นว่าเนื้อพลาสติกนะคะดำเข้มมันเงามากเลยนะคะ ความหนานะคะ เนี่ยค่ะ ก็หนามากเลยนะคะ แข็งแรงนะคะ แล้วก็ตรงก้นมันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่เดี๋ยวพี่อูจะสอนการประกอบนะคะ กระถาง แอร์พอท นะคะ ว่ามันทำได้ง่ายๆเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูเป็นทีละชิ้นนะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าส่วนก้นกระถางนะคะ ส่วนก้นกระถางจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ตัวที่ออกแบบมาอันใหม่นี้นะคะ จะเป็นลักษณะ มีปุ่มด้านนี้จะเอาไว้ด้านนอก ด้านด้านด้านใต้กระถางนะคะ และอันนี้จะอยู่ด้านในกระถางนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ทำแบบนี้คือเห็นไหมคะว่ามันถูกยกอมองมุมนี้เห็นไหมคะ มันถูกยกให้นูนสูงขึ้นตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการให้สะเด็ดน้ำ น้ำจะได้ไหลออกได้ง่ายจากในกระถางนะคะ แล้วก็มีร่องตรงนี้เห็นไหมคะ เป็นร่องที่แบบว่าให้น้ำออกได้ง่าย ๆนะคะ และแถมในร่องนี้ก็ดันมีรูด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ทำให้น้ำเนี่ยสะเด็ด ได้ดีขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นการออกแบบของรุ่นใหม่นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อูจะประกอบให้ดูนะคะ อ่า เดี๋ยว แล้วก็มีบางคนที่ สงสัยว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าด้านไหนด้านนอกด้านในนะคะ มันมีสองด้านนะคะ ก็สังเกตง่ายๆเลยด้านนอกนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงที่เป็นปุ่มแหลมเนี่ย นะคะ ต้องเป็นที่เป็นปุ่มแหลมเนี่ยเห็นไหมคะ จะต้องมีรูอยู่ข้างนอกนะคะ ด้านนี้คือเอาไว้ด้านนอกนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาม้วนแล้วก็ไอ้ที่มีรูเนี่ยจะอยู่ด้านนอกนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ แล้วมันก็ถ้าเกิดว่าเอาผิดด้านเนี่ยมันจะไขน็อตไม่ได้ด้วยนะคะ มันก็จะไขน็อตไม่ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องเอาด้านที่มีรูเนี่ยเอาไว้ด้านนอกนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อู้จะประกอบให้ดูนะคะ ก่อนที่เราจะมาประกอบกระถางกันนะคะ เดี๋ยวพี่อู้จะพูดข้อดีของกระถาง แอร์พอท ให้ฟังนะคะ ว่าทำไมถึงมีกระถาง แอร์พอท เกิดขึ้นนะคะ คือประวัติของกระถาง แอร์พอท ที่เกิดมาแล้วประมาณ ยี่สิบห้า ปีนะคะ ซึ่งเกิดมาได้ยาวนานละโดย ผู้ปลูกเลี้ยงนะคะ ที่สังเกตว่าต้นไม้นะคะ ทุกชนิดนะคะ ชอบการเจริญเติบโตที่มีอากาศอยู่ที่บริเวณรากมากกว่ากระถางที่ปิดมิดๆนะคะ โดยต้นไม้นะคะ ถ้าเราปลูกไปได้สักพักหนึ่งนะคะ จะพบว่ารากของมันจะขดไปในกระถางนะคะ ขดเป็นเส้นยาวๆนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยแตกรากแขนงนะคะ มันจะขดไปเป็นวงเลยล่ะค่ะ เวลาใครได้แบบว่าเปลี่ยนกระถางจะพอจะนึกออกนะคะ แต่ว่าต้นไม้ที่ปลูกด้วยกระถาง แอร์พอท นะคะ จะแตกต่างออกไปเลยนะคะ โดยที่รากของมันนะคะ เมื่อเวลาไปเจอกับรูตรงนี้นะคะ รูตรงนี้นะคะ ที่อยู่รอบๆกระถาง แอร์พอท เนี่ยนะคะ มันจะแตกเป็นแขนงค่ะ มันจะแตกเป็นเขาใช้คำว่าแตกรากแขนง อ่า แตกรากแขนงออกมาเต็มเลย ซึ่งรากมันจะไม่ขด มันก็ทำให้การเจริญเติบโตของต้นไม้เนี่ยนะคะ ไม่ชะงักนะคะ เมื่อรากไม่ขดเนี่ยค่ะ นี่คือข้อดีของ แอร์พอท นะคะ แล้วก็เวลารดน้ำเวลาอะไรนะคะ การระบายน้ำก็จะดีเยี่ยม ก็ง่ายๆเลยค่ะ กระถางทั่วไปมีรูแค่ที่ก้นใช่ไหมเวลารดน้ำ แต่ว่ากระถาง แอร์พอท นะคะ จะเห็นว่ามันมีรูอยู่รอบๆ เพราะฉะนั้นเวลารดน้ำลงไป ถ้ากระถางตรงนี้ตัน บังเอิญว่าตันก็ออกด้านข้างได้ อันนี้คือข้อดีของ แอร์พอท เพราะฉะนั้นก็จะหลีกเลี่ยงปัญหาการรากเน่าจากการไม่ระบายน้ำเนี่ยได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกใช้ แอร์พอท นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ข้อดีของกระถาง แอร์พอท อันนึงก็คือสามารถเปลี่ยนย้ายได้ง่ายนั่นเองนะคะ เปลี่ยนจากขยับจากเล็กไปใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ โดยแค่ถอดน็อตออกเท่านั้นนะคะ ก็จะสามารถเปลี่ยนได้ด้วยความรวดเร็วแล้ว นี่นะคะ พี่อูทำให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ ลองนึกภาพสิ การย้ายกระถางที่แบบต้นไม้หนักๆแล้วเราไม่ต้องยกความยกเทดึง แค่ถอดน็อต แล้วอันนี้ก็แกะออกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่ขึ้น สอดแผ่นที่ใหญ่ขึ้น เอาตุ้มที่ใหญ่ขึ้นมารัดแบบนี้นะคะ แล้วก็เติมดินลงไป โอ้โห มันง่ายมากนะคะ มันไม่ต้องยกอะไรให้มันแบบหลังยอกเลยนะคะ ซึ่งพี่อูเป็นบ่อยนะคะ เนี่ยค่ะ เท่านี้เองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปประกอบกระถาง แอร์พอท กันนะคะ มันประกอบง่ายนิดเดียวเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนการประกอบนะคะ กระถาง แอร์พอท นะคะ นี่นะคะ เอาส่วนนี้ไว้ด้านล่าง ไว้ด้านนอกนะคะ แล้วก็เอาส่วนที่เป็นรูไว้ด้านนอก อ่ะ ก็ต้องเลือกให้ถูกด้านนะคะ แล้วก็เอากระถาง เอาแผ่นรองนะคะ วางไว้ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็เอาอันนี้ประกบเข้ามานะคะ แล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งประกบเข้ามา ปึ๊บ แค่นี้เองค่ะ ก็อยู่แล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่น็อตนะคะ น็อตเนี่ยในหนึ่งชุดก็จะแถมไปให้ด้วยนะคะ เราก็ไขไปได้เลยอืมสำหรับกระถางที่เป็นอันเตี้ยอาจจะใช้อันเดียวก็อยู่นะคะ แต่กระถางอันที่สูงขึ้นมาต้องใส่สองอันนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่อูเอาให้ดูใกล้ๆนะคะ สองอันนะคะ อันนี้คือขนาดที่เล็กที่สุดเบอร์หนึ่งนะคะ ยี่สิบคูณยี่สิบเซนนะคะ อันนี้คือขนาดที่ โต ถัดขึ้นไปอีกหนึ่งเบอร์นะคะ ก็เป็น สามสิบคูณสามสิบเซนนะคะ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ การใช้งานของ กระถาง แอร์พอท นะคะ ถ้าใช้วัสดุเกรดดีแบบนี้นะคะ อันนี้คือดีที่สุดของของโรงงานนะคะ ก็เขาเคลมว่าเกิน ห้า ปีแน่นอนนะคะ เกิน ห้า ปี เขาบอกว่าจริงๆถึง สิบ ปีด้วยซ้ำไปนะคะ แต่พี่อูคิดว่า ห้า ปีนี้ก็โคตรคุ้มมากแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าอันนี้เป็นสังเกตดูความเงามันของ ของกระถางนะคะ จะเห็นว่าเขาใช้พลาสติกเนื้อที่ดีมาก เนื้อหนามากนะคะค่ะ แล้วก็แข็งแรงทนทาน ไม่ต้องกลัวว่าไปโดนแดดแล้วแบบว่าจะกรอบเปื่อยนะคะ คือมันทนจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะ มันทนจริงๆ มันทนมากนะคะ แต่ถ้า รุ่นที่มัน เอ่อเขาสั่งเกรดที่บางๆมาเนี่ย ก็ ก็จะมันก็จะไม่ทนอย่างนี้นะคะ อันนี้คือพลาสติกมันหนามากนะคะ รุ่นที่พี่อูเอามาขายเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็สนใจก็ ไปซื้อกันได้นะคะ พี่อูเอาลงไว้นะคะ ที่ เว็บ Thaigardenstore ไลน์ แอด Shopee Lazada มีหมดเลย เอาลงทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วก็มีทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดนะคะ มี ห้า ไซส์ด้วยกันนะคะ ห้า ไซส์ด้วยกันเลยเนี่ย นะคะ เลือกได้เลย เปลี่ยนจากเล็กสุดขยับไป ขยับไป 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 เรามีให้กับทุกไซส์ ทุกความต้องการของลูกค้าเลยนะคะ ค่ะ วันนี้พี่อุ๊ก็เลยมารีวิวให้ชมนะคะ สำหรับ ตัวที่นำเข้าใหม่ชุดนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ